กับนิวหนวดและนางเอกเรตติ้งสูงปรี๊ดหกเลยนะฮะ จากเสาห้าทับทิมอัญรินทร์
โอ้โห คืออยากจะบอกว่าดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ติดตามชมละครเรื่องเสาห้านะ
ครับ
ในฐานะแบบนักแสดงทุกคนก็คือแบบปลื้มปริ่มกันหมดนะคะ
ฮะ
ฝากด้วยละกันสำหรับวีคนี้ที่ถือว่าเป็นวีคสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วของเสาห้านะคะ
โอ้โห ครับ เออโค้งสุด
จะจบแล้วอวสานแล้ว
ความพีคความเข้มข้นขนาดไหนทับทิม spoil เบาๆหน่อยได้ไหม
spoil เบาๆหรอ เอาอย่างนี้มันมีครบแล้วกัน ดราม่าก็มีหนักๆด้วยนะเออ
อ่า เออ
ความที่แบบว่ามูบูมันจัดเต็มกับฉากสุดท้ายฉากใหญ่
ใช่ไหม โอ้โห
มันจะต้องแบบ
ฟาดแน่นอนแล้วที่สำคัญนะเอาใจช่วยทับทิมกับจินด้วยว่าเมื่อไหร่จะทำระเบิดเสร็จสักทีนะฮะ
แน่นอนใช่
<laughs> เธอก็ค้นหาวิธีการทำระเบิดอยู่นะฮะอ่ะติดตามกันได้เพราะว่าเรตติ้งหกแล้วเดี๋ยว week เนี่ยที่จะถึงเนี่ยน่าจะเจ็ด
ค่ะ
แปด เก้า สิบพุ่งไปเรื่อยๆ
อ่าก็ขอทุกคนนะให้ช่วยกันแบบว่าติดตามชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วย
ครับ โอ้โหนะฮะอ่ะอีกคนนึงครับที่มางานนี้นะแต่มาแบบเดี่ยวๆเท่ๆนะฮะโอ๊ตรัฐธีร์หรือว่าดอนท่ากระดานนะฮะจากละครเสาห้านั่นเองออกจากป่าเข้าเมืองมาโอ้โหนี่จะบอกว่าทัพทิมคนนี้เขาเป็นแบบว่าพระเอกสายแฟร์ตัวจริงเลยนะฮะเพราะว่าเขาเข้าวงการมาจากการเป็นนายแบบ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูหุ่นก็สิในไอจีอ่ะโอ้โห
มันเป๊ะปังมากเลยอ่ะ แล้วคืออยากจะบอกว่าชอบลุคนี้ของโอ๊ตมากๆนะที่แบบไปออกงานล่าสุดนี่คือแบบ
แต่ละรูป ครับ
อืม
ตาไม่กระพริบเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
มันได้ <laughs>
แผงอกคือแหวกไปยันห้าห้าแยกลาดพร้าวแล้วตอนนี้
คือใครแบบเห็นมองมองเห็นมาตั้งแต่ไกลๆนะคะสำหรับกล้ามอกแน่นๆ
เออนะฮะอ่ะในฐานะที่โอ๊ตเนี่ยเขาเป็นกูรูด้านแฟชั่นเราก็เลยไปถามหน่อยแล้วกันว่าช่วงนี้เข้าซัมเมอร์แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ในซัมเมอร์นี้สำหรับโอ๊ตคืออะไรไปฟังกันหน่อยครับ
อ่ะ ค่ะ
สิ่งที่ต้องมีก็คือผมไง ทุกคนต้องมีผมอยู่ด้วยเพื่อเพิ่มความร้อนแรงในซัมเมอร์นี้ร้อยเราเล่นเฮ้ยมันแหวกได้มากกว่านี้อีกนะเออแต่เกรงใจอันนี้เกรงใจก็เลยก็เลยติดมานิดนึงไม่งั้นแบบโหยิ่งกว่านี้อีกเห็นคนเขาเยอะวันนี้โชว์เดี่ยวแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า pan กล้องไปได้ก็จะเห็นความหวานของคู่หนึ่งแต่ว่าผมคู่ผมไม่ได้มาด้วยไงอันนี้เป็นคู่จิ้นเขามากันตรงนู้นเราก็ต้องมาเหงาๆมานั่งเหงาๆตรงนี้ไงถ้าเกิดใครที่อยากเห็นผมมีคู่ก็กลับไปดูเสาห้าได้ไง คู่เราบางคนก็บอกว่าเป็นคู่ไมโครเวฟดูแล้วก็อบอุ่นนะครับอยากเป็นให้เป็นกำลังใจคู่ดอนกับแตนเยอะๆเพราะว่าจริงๆมีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนแต่ไม่บอกว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
นี่นะ
หวานแซงหน้าคู่คนอื่นเขาไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ อุ๊ยอุ๊ยเราโมโหอะไรเราโมโหอะไร
คุณ คุณดอนน่ะเอะอะจับมือเอะอะจับมืออย่างเงี้ย
เออนะแต่
ในเรื่องนะคะ
คู่เราก็มี moment หวานๆใน ไอ จี นะแอบไปนัดทำอะไรกันนะล่าสุดน่ะกับจินน่ะ
อืมก็จิบกาแฟกาแฟนิดหน่อย
อึกอักอะไรอ่ะ
อ๋อมีความอึกอักเหรอ
เออเดี๋ยวต้องรอดูคอนเทนต์นะน่าจะมีรูปกับวิดีโออีกเยอะแยะมากมายเนาะรออัพอยู่
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ
ครับ